ครับ กองเยอะมากมีตั้งหลายกองนะวันนี้นี่1กอง2กอง3กองแล้วก็4กองครับ ที่ต้องใช้ไม้กระทุ้งนะครับเนื่องจากว่าทลายปาล์มอะครับ มันใหญ่กว่าช่องครับ เราเลยต้องใช้ไม้กระทุ้ง ครับผม
ช้างน้อยเริ่มพรวนแล้วนะคะ
พื้นที่รกร้างก่อนหน้านี้เคยเป็นมีวัชพืชขึ้นเยอะนะครับ วันแรกเราก็มาทำการกำจัดวัชพืช โดยเจ้าช้างน้อยตัวนี้